สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับออยเน็ตอาสากับรายการเน็ตอาสาออนไลน์ค่ะ มารู้จักกับ e-book อี พี สอง นะคะ วันนี้ออก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ e-book ที่ได้รับความนิยมกันค่ะ หลังจาก อี พี หนึ่ง นะคะ เราได้รู้จักความหมายของ e-book กันแล้วใช่ไหมคะว่า e-book คืออะไร มีอะไรบ้าง แล้วก็ข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ วันนี้ออก็จะพาทุกท่านไปดูเลยค่ะว่าในปัจจุบันนี้มี e-book อะไรที่ได้รับความนิยมบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะมาดู e-booking ที่ได้รับความนิยมนะคะ เราก็จะมาดูก่อนนะคะว่า e-booking มีเงื่อนไขอะไรบ้างค่ะ
หนึ่ง e-book แบบฟรี สอง e-book แบบเสียเงิน
สำหรับ e-book แบบฟรีนะคะ ก็คือเราสามารถอ่านออนไลน์หรือว่าดาวน์โหลดไฟล์มาเก็บไว้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับ e-book แบบเสียเงินนะคะ ก็จะเหมือนเราซื้อหนังสือค่ะ แต่อาจจะเป็นการซื้อหนังสือในโลกออนไลน์ค่ะ รวมไปถึงการชำระเงินก็จะเป็นการชำระเงินในช่องทางออนไลน์เหมือนกันค่ะ แต่ข้อดีก็คือราคาหนังสือที่ซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ อาจจะมีราคาที่ถูกกว่าราคาหนังสือที่เราซื้อแบบปกติค่ะ สำหรับช่องทางการชำระเงินนะคะ สามารถชำระเงินผ่านทางบัตรเครดิต บัตรเดบิต PayPal iBanking ของธนาคารต่างๆ หรือว่า e-wallet เป็นต้นค่ะ เว็บไซต์ e-booking ที่ได้รับความนิยมมีอะไรบ้าง
อันดับแรกเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ทุกๆ มหาวิทยาลัยจะมีเว็บไซต์สำหรับไว้แจกเอกสาร e-book ที่เกี่ยวกับบทเรียนหรือว่ากำหนดการต่างๆที่จะมีขึ้นในมหาวิทยาลัย ซึ่งเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สอง Google Book มีคอลเลกชันหนังสือออนไลน์ให้บริการมากมาย การค้นหาหนังสือก็เหมือนกับการพิมพ์คำถามลงไปใน Google ปกติ e-book จะมีให้บริการทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน ถ้าแบบเสียเงินจะมี teaser ให้อ่านเป็นตัวอย่างก่อน เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเราควรจะซื้อเล่มนี้หรือไม่ การชำระเงินสามารถชำระเงินผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ และส่วนมาก Google Book จะเป็นหนังสือภาษาต่างประเทศมากกว่าหนังสือภาษาไทย สาม เว็บไซต์ Amazon เว็บไซต์ e-book ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เว็บไซต์ที่นิยมกันมากในต่างประเทศรวมไปถึงประเทศไทย มีบริการ e-book ทั้งแบบฟรีและแบบเสียค่าใช้จ่าย มีหมวดหมู่สินค้า e-book ให้เลือกมากมายค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อแบบ e-book ที่ได้มาในรูปแบบไฟล์ หรือว่าสั่งซื้อออนไลน์แล้วมีการส่งหนังสือมาที่บ้านได้ค่ะ หากเราต้องการซื้อ e-book จากเว็บไซต์นี้สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้ค่ะ บุ๊กบุญ ศูนย์รวมหนังสือและตำราเรียนมากมายสำหรับนักศึกษา มีให้ดาวน์โหลดได้ฟรีในรูปแบบไฟล์ของ พี ดี เอฟ แหล่งข้อมูลที่ดีเยี่ยมสำหรับนักศึกษามหาลัย โดยส่วนใหญ่จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ technology วิทยาศาสตร์ และธุรกิจ ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดทั้งในรูปแบบของ e-book และ Textbook ด้วยวิธีการง่ายๆ ภายในเว็บไซต์มีหมวดหมู่ให้เลือกมากมาย หากเราสนใจวิชาไหนก็สามารถเข้าไปเลือกดาวน์โหลดได้ทันทีค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีการค้นหาหนังสือ หรือว่าตำราที่เราสนใจก็สามารถทำได้ง่ายมากๆ นอกจากนี้ในตำราเรียนแต่ละเล่มก็ยังมีรายละเอียดคำอธิบายสารบัญ ประวัติของผู้แต่งรวมไปถึงรีวิวการจัดเรตติ้งว่าหนังสือเล่มนี้ได้กี่ดาว เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนที่เราจะดาวน์โหลดค่ะ ต่อมาเว็บไซต์ที่ ห้า academia dot edu เป็นเว็บไซต์สำหรับการแบ่งปันข้อมูลตำราเรียนหรือวิจัยในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในอเมริกา เนื่องจากเว็บไซต์ใช้งานง่าย มีหลากหลายหมวดหมู่และมีให้ดาวน์โหลดฟรี ปัจจุบันมีบัญชีผู้ใช้ในเว็บไซต์ Academia มากกว่า เก้าสิบเก้า ล้านคนค่ะ และเว็บไซต์ที่ หก ไทย เอ็ม โอ โอ ซี ดอท โอ อาร์ จี เป็นระบบการศึกษาที่เปิดให้นักเรียน นิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป สามารถเข้าเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขมาเป็นข้อจำกัด และไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการเรียน ซึ่งสามารถเรียนได้ด้วยตัวเองหรือว่าเรียนกับอาจารย์ เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ e-book มาศึกษาเองได้ หรือว่าเรียนจากวิดีโอที่อาจารย์ให้มา ต่อมาเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์จัดจำหน่ายหนังสือออนไลน์ ซึ่งเว็บไซต์จัดจำหน่ายหนังสือออนไลน์นะคะ ก็จะมีหนังสือ e-book ให้เราเลือกมากมายครบทุกหมวดหมู่ค่ะ ทุกประเภทที่เราต้องการอ่านเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิยาย หนังสือเรียน หนังสือคำคม หนังสือตกแต่งบ้าน หรือว่าเป็นหนังสือนิตยสารเป็นต้นค่ะ หนังสือ e-book ก็จะมีทั้งในรูปแบบของฟรี แล้วก็รูปแบบของเสียเงินนะคะ แต่ข้อดีของการซื้อหนังสือ e-book ก็คือเราอาจจะได้หนังสือที่ถูกกว่าราคาที่เราไปซื้อที่หน้าร้านค่ะ แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษ และอีกอย่างเราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์มาเก็บไว้อ่านได้นานอีกด้วย เว็บไซต์ร้านหนังสือ e-book ออนไลน์ที่เป็นที่นิยมในไทยได้แก่ e book dot in dot th m book store dot com สองเว็บไซต์นี้จะสามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้อย่างเดียวค่ะ และต่อมา nine in dot com webmarket dot com ookbee dot com และ c เอ็ด ดอท คอม ค่ะ ซึ่ง สี่ เว็บไซต์หลังนี้นะคะ สามารถใช้งานได้บนเว็บไซต์และบนแอปพลิเคชันได้ค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันมีให้บริการทั้งในระบบ iOS และระบบ Android และเว็บไซต์ต่อมา patreon dot com ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักทำวิดีโอ YouTube นักดนตรี และศิลปินเว็บคอมิก เน้นระดมทุนให้ create งานศิลปะโดยเฉพาะ ซึ่งออกมาในรูปแบบของ e-book ค่ะ งาน e-book ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้จะมีทั้งรูปแบบฟรีและรูปแบบเสียเงิน ซึ่งเราสามารถดูตัวอย่างได้ในเว็บไซต์เพื่อเป็นการตัดสินใจค่ะ
แอปพลิเคชัน e-booking ที่ได้รับความนิยมมีอะไรบ้าง
แอปพลิเคชันแรกนะคะ เราสามารถค้นหา e-book ได้ใน Google Play Store ได้เลยค่ะ เพียงแค่พิมพ์ชื่อของ e-book นะคะ หรือว่าสามารถค้นหาหมวดหมู่ของ e-book ได้ตามใจชอบเลยค่ะ รูปแบบของ e-book นั้นมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน ไฟล์จะถูกดาวน์โหลดเก็บไว้ในสมาร์ทโฟนของเรา ซึ่งเราสามารถนำไฟล์นี้มาอ่านย้อนหลังได้ค่ะ ซึ่ง Google Play Store e-book ตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แค่ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ แอปพลิเคชัน iBook ค่ะ ซึ่งรองรับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะคะ เราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดหนังสือได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบเสียเงิน แล้วก็แบบฟรีเหมือนกัน หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หนังสือก็จะถูกเก็บรวบรวมไว้ในอัลบั้มหรือว่า playlist ของเรา ซึ่งทำให้ง่ายต่อการค้นหาและการใช้งานค่ะ ต่อมาก็เป็นแอปพลิเคชัน e-book แบบการ์ตูนนะคะ ก็จะมี สาม แอปพลิเคชัน Comico Thailand ไลน์ Webtoon แล้วก็ Ookbee Comic ค่ะ Comico Thailand ก็จะเด่นตรงที่เป็นการรวบรวมผลงานของนักเขียนชื่อดังนะคะ ที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากค่ะ ก็จะมีให้บริการทั้งในแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินเหมือนกันค่ะ ส่วน ไลน์ Webtoon นะคะ ก็จะมีการ์ตูนให้เลือกหลากหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ในแนวโรแมนต์ ชีวิตประจำวัน ตลก แฟนตาซี ดราม่า หรือว่าระทึกขวัญเป็นต้นค่ะ สามารถอ่านได้ทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินค่ะ และสุดท้าย Ookbee Comic เป็นชุมชนการ์ตูนออนไลน์ที่รวบรวมทุกสิ่งเกี่ยวกับวงการการ์ตูนไว้ที่เดียวเลยก็ว่าได้ ทั้งการ์ตูนไทยสนุกๆจากนักเขียนหน้าใหม่ หรือว่าเป็นภาพวาดสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะวาดเรื่องเกี่ยวกับอะไร ทั้งยังมีหมวดหมู่ให้เลือกหลากหลายค่ะ สามารถเลือกอ่านได้ทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินเหมือนกันค่ะ ทั้ง สาม แอปพลิเคชันนี้นะคะ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดตอนที่เราชอบมาเก็บไว้ แล้วจากนั้นเราสามารถกลับมาอ่านทีหลังได้ค่ะ และแอปพลิเคชันในรูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือ Audio e-book นั่นเอง หรือว่า Podcast ค่ะ Podcast ดีๆ นอกจากจะให้ความสนุกแล้วนะคะ ยังได้สาระประโยชน์อีกด้วย ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ พร้อมทั้งมีคุณภาพเสียงแบบพรีเมียม ซึ่ง สาม แอปพลิเคชันนี้นะคะ มีหมวดหมู่ของ Podcast ให้เลือกหลากหลายค่ะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาต่างประเทศ แอปพลิเคชันแรกนะคะ ก็คือ Podbean แอปพลิเคชันที่สองก็คือ Podcast ค่ะ ซึ่ง Podcast นะคะ รองรับในระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะคะ และอันที่สามอันสุดท้ายค่ะ ก็คือแอป Spotify นั่นเอง
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ e-book ที่ได้รับความนิยมที่ออยรวบรวมมาให้ทุกท่านรู้จักในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น e-book จากทางเว็บไซต์ หรือว่า e-book จากแอปพลิเคชันนะคะ ทุกท่านสามารถเลือกอ่านตามสไตล์ที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามมาทำความรู้จักกับ e-book ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเน็ตอาสาด้วยนะคะ และสามารถติดตามผลงานของพวกเราเน็ตอาสาได้ที่ Facebook Page เน็ตอาสาออนไลน์ Official เน็ตอาสา by dtac และเน็ตอาสา Social Activity ค่ะ และช่องทาง YouTube ที่ Channel เน็ตอาสา Official